ช่องวัยรุ่น ม.ปลาย
สวัสดีครับ มึงถ่ายไปดิคนมองข้างล่างอ่ะ เอาไป สวัสดีครับอยู่กับช่องวัยรุ่นมปลาย
เอ้ยตัวปล่อยเน็ตก็เดินมาเลย
วันนี้เราก็จะพาชมห้องเรียน
สี่คนนั้นต้องมีคนมีเน็ตแหละสักคน
ของ อาคารหนึ่งนะอันนี้อาคารไหนอาคารหนึ่งใช่ไหม นี่เป็นของครูอรพินนะแต่แกเกษียณมานานแล้ว ดูห้อง นี่นะครับก็สะอาดเลยถือว่าถูกหลักสปมนี่ก็เห็นก็โอ้ยดีใจห้องเรียนห่างกัน นะครับมึงทำไมถ่ายอย่างนี้มึงถ่ายดีที่แบบ
ไอ้เจ๊คิดถึงสมัยตอนม.1
มึงพูดด้วยอะไร
ไว้
ไปครับเดี๋ยวตามมาเราจะไปห้องต่อไปแล้วครับ อาคารนี้ก็เป็นอาคารหนึ่งนะครับซึ่งก่อตั้งมานานมาก ส่วนนี้จะเป็นห้องของครูสวนีนะ
แต่ไปห้องของครูสิริไหม
ก็ป้ายอยู่นี่ฮะ
125โอ้125ห้องครูสิริ
ห้องก็จะมาตรฐานเลยครับที่เขาตั้งเกณฑ์ไว้คือห่างกันเพื่อป้องกันโรคโควิดนะฮะผมขออนุญาตถอดแมสด้วยเพราะว่า มันพูดไม่เต็มปาก
ไม่ได้เพราะผมติดกันหมด
อันนี้ก็เป็นห้องของครูจิราวันนะครับ
เคออน
นี่ครูจิราวันห้องนี้ก็ยังปิดอยู่ ส่วนอาคารนี้ก็เป็นอาคาร หนึ่งที่มี ตอนแรกนี่ครับมานี่ก่อน ห้องนี้เป็นห้องที่ผมเป็นห้องที่ของครูประจำวิชาสอนภาษาไทยผมนะ เหมือนกูถ่ายรายงานเลยว่ะ ความรู้สึกนี่พัดลม ใช้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้สักตัวเลย ไปครับไปห้องต่อไป นี่เป็นห้องของครูนันเป็นหมวดสังคมนะ นี่ เชิญดูฮะนี่เป็นห้องที่ผมกำลังเรียนอยู่ นี่ครับ My room
ที่แรกกูใส่ มันใส่ไวไฟใครไม่รู้ใส่18ตัวเข้าได้เฉย
เอาไงสุดเรียนอ่ะ ตามมาดูครับ
เช็ค
นี่ฮะเป็นคุณดาพิเชษ
โอ้แบบเองมันรักมาแล้ว
คุณดาพิเชษครับ มาสัมภาษณ์นะครับ
มันไปแน่น่ะ
ตั้งแต่เรียนออนไลน์มานี่คุณรู้สึกไงบ้างครับ
อาการมัน
อากาศมันง่วงครับเพิ่งตื่น นี่เพิ่งตื่น คือบรรยากาศโรงเรียนก็วันนี้ก็จะดู เขาเรียกว่าอะไร กระจัดกระจายนิดหนึ่งครับเพราะว่าเพิ่งเปิดเทอม นี่ครับตามมาครับ เราจะมาทำความรู้จักกับเพื่อนในห้องกัน นี่คือเนนครับพัฒนา ผมให้ก้อนนะครับ
บ๊ายบายค่ะ
นี่เป็น น้องเฮงนะ น้องเฮงของเรา จำได้ไหมฮะเฮง
ไอโฟนเยอะๆนะ ได้
ถ่ายแล้วมันหลับอยู่
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นน้องฟลุ๊ก
เอาละกูเชื่อของใครไอโฟน ได้ไหม สองใคร
กูก็เปล่า สูบหน้าเกินไปเดี๋ยวกูก็ต่อย นี่น้องฉิงนะน้องฉิง ปาตมาคนตมานะฮะคนที่ผอมที่สุด
เรียนกลางเปล่า
น้องมน ผมมือกล้องเลยผมมือกล้องเลย ไปอยู่ ไปแล้ว น้องนี่แฟน ดูว่างานเด็กของเพื่อนผมทำอะไร อาจจะดีกล้องทำไมเราขายของออนไลน์เนี่ยอย่าลืมติดต่อครับมันม่วง ไม่ใช่
วันนี้กูเล่นน้อย
อันนี้เป็น
มันม่วง
ออมสินนะออมสิน
ออมสินไปได้ไหน
นี่คืองานเด็กของเขาจะ4 คนที่คือจะเล่นเกมอย่างเดียวส่วนพวกผมก็จะ
ได้ไปเดินลง
วนเอาไปไหนลงมา
ถ่ายเนาะ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับเพื่อนๆ นะครับขอบคุณวันครับ
นี่เป็น นี่ครับเป็น หมวดของ คณะสภาของเรานะ โดยมีท่านผู้อำนวยการพระสินบัวหูเป็นผู้อำนวยการครับ การที่เด็กก็ไล่บอก นี่เป็นรองผู้อำนวยการครับนายสมคิดแผ่นทอง
โอ้ยรู้บอกใครยังไม่มีรูปบ้าง
ก็ทีมเธอนู่นเธอดูเลยทีมเธอ
ไปครับไปเดี๋ยวเราใช้งาน
ถ่ายครบ
วิ่งล้มเด็กวิ่งล้มเด็กมันเลยวิ่งล้มซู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 ม อันนี้วิ่งไปเอาวันครับลื่นล้มเมื่อกี้ถ่ายไม่ทันยืนเกินทางเลยเมื่อกี้ โอเคครับ ห้องเราก็จะเป็นแบบนี้แหละก็สนุกอยู่แต่เพื่อนยังมาไม่ครบไง เดี๋ยวมาดูอีกข้าง ก็จะทำการลงบันได บันไดนี่ก็สวยดูว่าแต่งให้เป็นแบบดูเป็นคลาสสิก
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นี่ฮะ มันจะมีความเป็นแบบ 90 นิดหนึ่งนะโรงเรียนนี้ นี่ฮะดูสี สวยมาก นี่ฮะน้องชานนท์ของเรา วันนี้ครับวันนี้ อะไรนี่ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับตอนนี้คุณจบการศึกษาม.3 แล้วต่อม.4 รู้สึกไงครับ
รู้สึก เบิกครูนิดนึง
อันนี้ทำอะไร นี่ แต่ว่าข้อมูลของผม
ทำไมมืดวะ คือว่า
นี่นะเป็นห้องของครูวัน ไม่น่าเลยนะครู
ไม่น่าเลยครู
ไปแล้ว อยู่ไหมครับ เนี่ยไปห้องของครูจบ
ไปคนเยอะ ไปข้างล่าง
มีนักเรียนอยู่ด้วย
เดี๋ยวกระตากูถ่ายละ
ซึ่งหน่วยอย่างเรียกว่า โม
ครับ ครับ
ปิดคลิป
ตอนนี้เมื่อกี้ผมก็ลืมใช่เหรอถ่ายคลิปจริงป่ะเนี่ย เอาอะไรโทษ
โรคคนไม่พอยังมีโรคจากสัตว์อีกใช่ไหมที่เราเป็นอาหารกิน
ครับเมื่อกี้ผมลืมปิดคลิปครับเดินแล้วก็ไปมั่วๆแล้วก็ปิดแล้วก็หายไปเลย เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
อยากใส่ชุดนักศึกษา